กินละเตี้ยกินละลูกกินเร็ว กินนะไม่มีใครทำอะไรทีละ กินกิน นี่ก็เป็นน้องหมาจรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ก็จะมาขอข้าวกินทุกวัน ตัวนี้ก็ฉลาด พอมาถึงหน้าบ้านปุ๊บเขาจะเห่าเขาจะเรียกให้เรารู้ว่าเขามาแล้วนะ มาขอข้าวแล้วนะ มาเรียกค่าคุ้มครอง <laughs> มันเป็นหมาจรอยู่แถวนี้อะค่ะ แก่แล้วตัวนี้อายุเยอะแล้ว มีอยู่ 3-4 ตัวที่จะมาขอข้าวกินทุกวัน เขาจะน่ารักค่ะพวกเนี้ย 3-4 ตัวนี้คือเขาจะไม่ยุ่งกับแมวที่บ้านเลย ตัง ตังก็ชอบยุ่งจังเลยตัง เอาโคทำไมอีกอะ